ท่าเรือนี้ หลายท่านอาจจะเคยใช้ ท่าเรือเก่านะครับศิษย์เก่าราชินีหรือว่าประชาชนที่ เคยผ่านสัญจรไปมาเคย เคยใช้นะครับ บรรยากาศสวยงามครับพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับนี่ครับ นี่ครับท่าเรือราชินี สร้างใหม่ด้านบนนะครับบรรยากาศ ดีมาก เราให้ชม เป็นการเชื่อมต่อยุคนะครับ ยุคระหว่าง <laughs> เก่ากับใหม่นะครับ ท่าเรือตรงนี้ตอนนั้นก็จะเป็นคล้ายๆกับเก่าๆไปแล้วนะครับเมื่อมีการสร้าง รถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้า ใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที นะครับก็ มีผู้สัญจรไปมาเชื่อมต่อระหว่างทางน้ำกับ ทางบก รถต่อเรือเรือต่อรถนะครับก็คนใช้เยอะเขาก็เลยสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับทั้งหน้านะครับ เนี่ยโรงเรียนราชินีซ้ายมือนะครับนี่ครับ ทางรถไฟ เอ็ม อาร์ ที สาย สีน้ำเงินนะครับใต้ดินนะครับเนี่ยครับวิ่งมาตามคลองนะครับวิ่งมาตามคลองตรงนี้นะครับวิ่งมาเนี่ยแล้วก็ลอดใต้เนี่ยลอดใต้แม่น้ำนี่มานะครับ ลอดใต้แม่น้ำนี่มานะครับไปไปขึ้นตรงนู้นนะครับ ไปขึ้นฝั่งทางนู้น เป็นอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้แม่น้ำนะครับ แห่งแรกของประเทศไทยนะครับสายสีน้ำเงินนะครับ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน ไปขึ้นที่สถานีอิสรภาพฝั่งนู้นนะครับ ผ่านไปตรงปากคลองตรงนั้น ฝั่งนู้นใกล้ๆกับวัดวัดกัลยานี่ครับ ก็จะมีเรือ ท่าเรือ ด่วนเจ้าพระยามาจอดเทียบท่าแล้วก็เรือ ของ นักท่องเที่ยวก็มาจอดเยอะๆครับ รถต่อเรือเรือต่อรถนะครับนี่ครับ สร้างท่านี้ใหม่ก็ มีการใช้สัญจรไปมาเยอะครับ นะครับดู เราให้ชมครับแล้วเนี่ยครับฝั่ง ตรงนู้นวัดกัลยานะครับไปตรงนู้นก็จะเป็น โรงเรียนซันตาครูซนะครับซันตาครูซ ตรงเห็นเจดีย์ขาวๆตรงนั้นก็จะเป็นวัดประยูรแล้วก็ถัดไปนู้นครับ เห็นสะพานพุทธนะครับ และตรงบริเวณสะพานพุทธถัดไปก็จะเป็น สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาสะพานพระปกเกล้านะครับและที่สะพานพุทธเนี่ยนะครับ ระหว่างสะพานพุทธกับสะพานพระปกเกล้าช่วงนั้นนะครับ จะมีอุโมงค์รถไฟฟ้าอีกหนึ่งแห่งนะครับสายสี ม่วงนะครับสายสีม่วงใต้ ระหว่างวิ่งระหว่างเตาปูน มาลอดใต้อุโมงค์แม่น้ำเจ้าพระยาไปขึ้นสถานีสะพานพุทธที่ ถนนประชาธิปกนะครับ วิ่งต่อไป สิ้นสุดที่สถานีคุคุในนะครับ ในเขต ลาดบูรณะนะครับ นี่ครับเรามาให้ชมบรรยากาศกันครับ เป็นความ เจริญก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ จากที่ว่า ตอนก่อนนี้ท่าเรือแห่งนี้ไม่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้มีเรือใช้มากนะครับมีเรือเฉพาะเรือด่วนเจ้าพระยาตอนนี้ก็คึกคักกลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วครับเพราะว่า มีสถานีรถไฟฟ้า mrt ใต้ดิน สถานีสนามชัยนะครับบริเวณตรงนี้นะครับใกล้ๆเลยครับใกล้ๆกันตรงนี้ นี่ครับ ท่าเรือราชินี เรามาให้ชมครับบรรยากาศยามเย็น สีสันกรุงเทพมหานครนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเราจะถ่าย รถไฟให้ชมเรื่อยๆนะครับสถานีรถไฟ เส้นทางสายสีม่วงสถานีสามยอดที่จะเป็นการวิ่งตัดกันระหว่างสายสีน้ำเงินกับสายสีม่วงนะครับเป็นความเจริญก้าวหน้าของ กรุงเทพมหานครและประเทศไทยนะครับ บรรยากาศเย็นๆให้ชมกันเพลินๆครับ ไปทางนู้นก็ดูครับ ตึกสูงๆนะก็เป็นของไอคอนสยามนะครับ ตรงโน้นนะครับตรงโน้นนะครับไอคอนสยามในฝั่งธนนะครับฝั่งธนฝั่งโน้นถ้าฝั่งฝั่งพระนครฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ที่เห็นไปทางโน้นก็ แถวย่านสีลม อาคารสูงนั้นก็อาคาร มหานครเอเชียทีคไปทางโน้นนะครับ ครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชม ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ